สวัสดีครับเอ้า
มาแล้วนะครับผมโอ้
เดี๋ยวนะเป่าก่อนนี้ก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ชายสวัสดี
โหสื่อใหญ่มานะครับ สื่อใหญ่ เมื่อวานไปทำข่าวน้ำท่วมนะครับ สื่อใหญ่
เฮ้ยรถเกือบไม่รอดเลยอ่ะ
สื่อใหญ่ เฮ้ยรอดรอดรอด
จริงอ่ะผมทำโฆษณาไอ้ทำ
ไม่
YouTube มา ผมเพิ่งจะเห็นโฆษณาที่ที่เข้าเป็นช่องแรก
เออ
เฟอร์รารี่
เฟอร์รารี่
เข้าห้องพี่นาทีห้านาที
โอ้
เอ้ยมันมันท่วมล้อหลังเลยใช่ป่ะเมื่อวานเนี้ยน้ำมันเข้าเครื่องขึ้นมาโปงบนสุดเลยอ่ะ
ผม ผมถามความรู้สึกหนะครับ
ว่า
เป็นโฆษณาพรีเมียมซึ่ง YouTube เพิ่งจัดแล้วได้เป็นช่องแรก
โฆษณาใหญ่ใช่ไหมพรีเมียมนะ
คือยังไงไม่เข้าใจ
โอ้โห
โฆษณารถเฟอร์รารี่เข้าพี่นาทีห้านาทีสิบสองวิ
รู้ไหมเนี่ยรู้ไหมเนี่ย
จริงเหรอไม่รู้
ผมเข้าไปเมื่อเช้าโอ้ยผมไม่เคยเห็น
อ๋อต้องถามคน
ไม่รู้ไม่รู้
มันมันเป็นพรีเมียมพรีเมียม
สุดพรีเมียม
โฆษณาดังอ่ะ
อ๋อ มันจะมีให้เรากอกอยู่หลังบ้าน
ใช่นะผมกรอก
เอาแล้ว
ผมไลฟ์ผมโทรไปถามอาจารย์เสกอาจารย์เสกบอกว่า คนที่ได้โฆษณาพรีเมียมเนี่ยเป็นโฆษณาแรกของ YouTube
เหรอ
ซึ่งเป็นเฟอร์รารี่ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นโฆษณาที่ที่คาดที่มีการอะไรที่ถ้าดูเขาแบบแพงที่สุด
ค่าตอบแทน แพงสุด เพราะว่า
แพงกว่าตอนอีกของผมของของผมเป็น
พี่กอกยางกอกยาง
ผมก่อเสียงของผมผมเป็นรถปอร์เช่
เออ
ปอร์เช่เข้าหนึ่งนาทีกว่าๆแต่ของพี่นาทีห้านาทีกว่าโอ้เฟอร์รารี่
เฟอร์รารี่โอ้โห
ไม่เพราะว่ามันมีเด้งมาสวัสดีครับพี่ดาวสวัสดี
ผมไปดู ผมไปดูเมื่อเช้าผมเลยบอกว่า
เด้งมายังไงที่ว่ามันจะมีการอัปเดตนะวะ
อ่ามันจะมีอัปเดตให้เรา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 ขึ้นเรากดเข้าอัปเดตแล้วกรอกเลย
ใช่ อ่า
อืมค่อยค่อยปิดทิ้งตลอด
อย่าปิด
โอ้ย ต้องไปก่อข้อมูลยืนยันให้เขา
เดี๋ยวถ้าปิดปิดแล้วมันจะเป็นเหมือนค่อยปิดสร้างให้ได้ หรือเราไม่ทำตามกฎของเขา
ใช่ เพราะว่าคุณเป็น creator ต้องให้ความร่วมมือกับเขา
อืมใช่
แล้วก็
เอาที่เขาแจ้งมาน่ะเหรอ
เสร็จแล้วก็ไปอัปเดตอีก
ใช่
ไปอัปเดต YouTube แล้ว
คือเป็นมันค่อย
พาทำเลยนะ
โฆษณาพรีเมียมจะเข้า
อืม
พาทำเลยนะ
เป็นช่องแรกที่เป็นเฟอร์รารี่
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ดูอะ
เหรอทำได้เหรอ
โอ้โห
เออ
แต่ของค่อยค่อยทำน่าจะเป็นลัมโบกินี่
เอ้า เอ้า
โอ้โหแลมโบเลยไหมเห็นโฆษณาเข้าอะจนยอม
เมื่อคืนนี้เล่าให้ฟัง เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
อ่า
เมื่อคืนนี้ค่อยเมื่อคืนนี้ลุงไลฟ์สดใช่ไหม
ฝันเหรอ
นะฮะ
เราก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอกใช่ปะเราก็ไม่รู้เรื่องอะไร ตื่นเช้ามา message เข้าในเครื่องร้อยฝ่า message สวัสดีครับสวัสดีครับร้อยฝ่าคอมเมนต์
โอ้โห
พี่มีคนด่าพี่แล้ว ไอเราก็หาต้นตอมันด่ากูเรื่องอะไรวะ มาดูคลิปลุงพล ฝากถึงสุเทพกูนะโอ้โห
เออขึ้นเอ็นอยู่เมื่อคืนขึ้นไลฟ์ประมาณสามทุ่ม
แล้วมาเช้ามาก็นั่งดูมันด่ามันด่ากูเรื่องอะไรบอกกูไปทำอะไรให้มันมันด่ากูเรื่องอะไรวะ
ฟังไว้นะสุเทพ
เออฟังมาแล้วเทพเราก็งงว่า
หัวข้อหัวข้ออ่า
เอ้ยทำไม เอ้ยมันด่ากูเรื่องอะไรวะ เราก็ไปดูคลิปลองลุงพล
อืม
แต่ลุงเขาก็พูดดี ลุงเขาเขาก็สอนดีนะ เขาก็บอกเออ นึกถึงความดีของมันที่มันเคยมาอยู่กับเรา ใช่ไหมล่ะ ก็เลย ก็เลยอ้าวทำไมช่อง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  ช่องอะไรเนี่ย
ช่องใหญ่ช่องใหญ่
ช่อง
ช่องใหญ่ช่องใหญ่
ช่องใหม่อะมาอยู่ใหม่เหรอ
ขุนพันขุนพัน
อย่านะอย่านะ
ช่องอยู่ใหม่
อย่านะ
เมื่อคืนเนี้ลุงแกก็พูดดีนะครับ
มีหนาวมีหนาว
ลุงแกก็พูดดีเรื่องสุเทพอะนะ
ครับ
ตอนนี้มันก็ผมเมื่อคืนผมฝันแม่นไง
โอ้
ฝันว่าตื่นเช้ามาสุเทพด่ากูทั้งวันแน่นี่ยันไลฟ์นี้มันก็ยังด่าอยู่
เขาคงต้องเอาต่อไปจนมืดหมดแล้วเนาะ
กูว่ามันด่า
ทั้งคืน
มันด่ากูมาสองไลฟ์มันด่ากูเรื่องอะไรเอามาดูคลิป อ๋อลุงแกพูดไงเมื่อคืนนี้คือคือแกก็พูดดีแหละ แกไม่ได้อะไรหรอกลุงแกก็เหมือนแกแก แกก็เตือนเนี่ย อย่างผมอะอย่างผมผิดอย่างลุงพันธุ์จะรู้ลุงพลโทรเตือนเลยจริงไหมลุงพันธุ์ถ้าผมทำให้ผิดลุงพลลุงพลจะโทรเตือนเลยเพราะลุงพันธุ์รายงานลุงพลเออ
จริง
อ้าว เดี๋ยวขึ้นไลฟ์เลยนี่
นี่ลองถามทุกคนนะอ่า
ไหลฟาดเลย
โอ้นี่ภาษารายงานน่ะ
FC FC ถาม FC ถาม
ตักเตือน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 
FC ถามทุกคนถามพี่ชัยถาม
ช่วยกันแหละช่วยกันแหละ
ถามบ่าวนุว่าถ้าผมทำผิด
ไลฟ์
ลุงพลจะโทรเตือนเลย
โทรกิ้งทันที
อ่าตักเตือนตักเตือน
โทรกิ้งเลย
เลย
นี่เหมือนกันคือลุง
เมื่อวานนี้ป้าโทรหาไหม
โทรโทรประวัติป้าก็โทรอีก คือ FC ไม่ต้องห่วงนะผมทำอะไรเกินเลยนะป้าจะโทรเลยลุงจะโทรเลยพี่อย่างนี้ไม่โอเคนะพี่มันไม่ดี
อืม
อ่ะล็อกคลิปหน่อยเออพี่อย่างนี้ไม่โอเคนะไปเพิ่มแสงเอานะพี่เฮ้ย
เมื่อเออเมื่อวานนี้เป็นไง
โอ้ยอยากกินกุ้งหรือกินปูนี่
เออพอดีผมกำลังก่อไฟอยู่
กินดิ
ว่า
ย่างแล้ว
ผมก็เลย
โอ้ยยันมันหลายโพด
ไหนๆก็มีหลายช่องแล้ว ก็ฝากฝาก
ว่า
FC ด้วยนะครับว่า
ครับ
ว่าอย่าไปอย่าไปว่าลุงว่าผมเป็นลูกน้องลุงแล้วลุงมาเข้าข้างผมไม่ใช่นะ
ไปเขาเขาเขาทางออกจากทางก่อน
เรา เราอยู่ เรา
เหยียบเอว
เราเราต้องเข้าข้างกันนะนี่ไม่เข้าข้างรถมอเตอร์ไซค์เหยียบนะ
อ่า ถือถือหน่อย ถือหน่อยคือเราผมอยู่กับลุงมาทุกคนรู้เนี่ยว่าลุงเนี่ยอยู่กับพี่เป็นน้องลุงเนี่ยไม่เคยว่าใคร แล้วเราไม่เคยไปไม่เคยไปว่าลุงไม่เคยมองว่ายูทูบเบอร์มึงเป็นขี้ข้าหรือว่าอะไรลูกน้องไม่ใช่ เราอยู่กันเสมอกัน
แบบครอบครัว
ใช่ใช่
อยู่เหมือนครอบครัวกันอย่างผมเนี่ยนะครับ
อืม
ก็เหมือนพวกพี่ทุกคน ไม่ใช่ว่ากูจะรวยแล้วกูจะต้องเหนือทุกคนไม่ใช่ เราก็คือยูทูบเบอร์ด้วยกัน เท่าเทียมกัน จนเราอยู่ด้วยกัน พี่น้องไม่เคยมาดูถูกว่าเฮ้ยเฮ้ยลุงว่างจนลุงพันธุ์จนไม่มีเรามีอะไรเราอยู่ด้วยกันช่วยเหลือกันอย่างเมื่อเช้าเมื่อคืนลุงพูดผมก็ไปฟังอยู่นะแกก็เหมือนโดน FC อะว่าเยอะนะเมื่อคืนเนี้ยก็ดูดูอยู่ว่าเหมือนแกดู FC ว่าเยอะว่าทำไมไม่ไปดูคนของลุงก่อนลุงก็บอกว่าไม่มีไม่มีใครของลุงเรามาอยู่ด้วยกันคือความสามัคคีกัน ก็เลยจะฝากถึง FC ทุกท่านนะครับ ว่าอย่าไปอะไรลุงนะครับ และเรื่องในการที่ผมร้องเรียนเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับลุงนะครับ ผมประกาศตรงนี้เลย คือลุงพลจะสอนพวกเราเสมอว่าอะไรที่ทำเพื่อสังคมได้เราทำแต่ถ้าถ้าอะไรที่เราทำแล้วมันมันมีปัญหากับสังคมเราอย่าไปทำแกจะสอนตลอดและการที่ผมร้องเรียนคือ คนเรามันทำผิดเราก็สามารถทวงพื้นที่พื้นป่าคืนอุทยานเพื่อให้คนที่เขาจนเนี่ยทำกินต่อไปนะครับ การบุกรุกป่าเนี่ยเราก็เห็นอยู่ว่ามันไม่ถูกต้อง แล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สังคมประเทศไทยเขาให้ความสนใจ เรื่องนี้ เพราะฉะนั้นผมทำเรื่องสังคมแล้วคุณมาติผมเนี่ยมันสมควรหรือเปล่า มันไม่สมควร เออ ถ้าผมไปไปทำอะไรแบบไม่ดีหรือว่า เออติเราไม่ว่านะครับงั้นก็ฝาก FC ด้วยนะครับโปรดใช้วิจารณ์ญาณเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับลุงกับป้านะครับนะเมื่อกี้ไปเจอไปรายงานไปรายงานป้ามาแล้ว ป้าก็เทศมาแล้วเมื่อกี้นี้
อืม ไปรับคำชมมาแล้ว
เราถึงมาแล้วหัวหน้าสวัสดีครับ
อืม
รายงานตัวก่อน โดนด่าอีกรายงาน
มันมีความผิดด้วยนะ
เบิ่งโอ้ยบ่รายงานตัวจังไดเบิ่งถือผ้าแล้วพุ่น
โอ้ไม่ประตูต้องรายงานตัวแม่นู่นนู่น
นะครับ
ก็ FC นะก็เป็นความรู้สึกนะ ผมก็อะไรที่ผมทำแล้วมันทำความหนักใจให้ลุงป้าผมจะไม่ทำนะครับ ผมบอกอยู่เสมอนะครับ เราอยู่กันเราเตือนกันนะครับ
เขา
อย่างพี่ชัยเนี่ยนะ อย่างพี่ชัยเนี่ยนะครับ หาทัวร์ลงพี่ชัยกันดีกว่าเราอยู่ด้วยกันเหมือนพี่เหมือนน้อง
หนึ่งบอก
นะครับ เราอยู่กันเราเตือนกันได้จริงไหมลุงพันธุ์
จริงจริง
เอออย่างผมเนี่ยแทงหวยเยอะลุงพันธุ์ก็เตือนว่าแทงเยอะตามให้ค่อยมั่ง
แทงเลยแทงเลย
นะครับ
ใกล้ออกแล้วเนี่ยใกล้ออกแล้วเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวใกล้หวยออก ทำกว่าแล้ว ลุงพันธุ์
นะ
ใกล้ละ
ถ้าวันถ้าวันนี้ค่อยมีโชคนะ
จะได้เฮลั่นละ
จ้า
ขอให้จัดชุดใหญ่ไฟชุดให้
ขอบคุณมากครับ
จริงๆถ้าวันนี้ออกตัวนี้นะ
สาธุสาธุ
ตรงตรงๆ
ถ้าออก
ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
ถ้าออก
พูดเลย
ถ้าออกหนึ่งสามหกนะ
ครับ
จัดชุดใหญ่ให้ลุงพันธุ์เลย
จ้า
สาธุสาธุ
อืมจริง
สาธุ
คนกี่คน
ๆฮะ
กี่คน
ไม่ยาก
บอสของยายหกสาม
ตำหัววิ่งไก่วะ
อ้าวเอาไปมาไหนหกสาม
ยายซื้อเอง
ฮะ
เอาเอาท็อปๆเลยเด้อ
แอดมินน้อยหยิบ
หมาล่ำเหรอ
ไปเฮ้ยเฮ้ยเราไปรายงานตัวลุง
ผู้ขันสามโตวตรงจะบ่ได้มาล่ำอยู่บ่นี่
ว่ากันไปทางเหนือครับพี่น้อง
หมาล่ำเหรอวงเก่าละ
โอ้มันนี่
อยู่บ้านสวนไปของกินเพียบเลยนะ
กุ้งก็มาเนาะ
หน้าบ้าน
กุ้งก็มาแมวก็มาเนี่ยผม
ลุงรายงานตัวครับ
อ๋อ รวมรวมรวม
ทำอะไรผิดมารายงานตัว
รายงานตัวครับโดนด่าตั้งแต่เช้าแล้วครับ
ร้อนตัวร้อนตัวร้อนตัวแล้วเนี่ย ออกตัวก่อนเลย
เออรายงานตัวก่อนเดี๋ยวไปรายงานเข้าไอ้
ค้อนเรามีเปล่า
รายงานตัวก่อน
ก่อนก่อน
เดี๋ยวเราไปลุ้นหวยกัน
ลุงว่าก่อนเอา
คนนี้เลยว่ะ
ไปลุงเดี๋ยวไปลุ้นหวยก่อน
ไม่ใช่เขาไปหมดแล้วบอก
ก้อนบ่
ฮะ
ระดับน้ำเราเหลือ.